ออกจากช่องเจ็ดทำอาชีพใหม่ อาชีพล่าสุดเมย์ บัณฑิตา นักแสดงสาวชื่อดัง เรียกได้ว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานพอสมควร สำหรับเมย์ บัณฑิตา ฐานวิเศษ โด่งดังมาจากละครเรื่อง ขุมทรัพย์แม่น้ำแคว และก็มีละครอื่นๆตามมาเช่น ชะชะช่าท้ารัก พลิกเล่นบทเป็นนางร้ายในโลกสองใบของนายเดียวและนางทาส สาวเมย์ได้เล่นสลับบทไปมาระหว่างบทร้ายและนางเอก โดยรับบทนางเอกในโกซ่าท้ามิติ เป็นเรื่องสุดท้าย ก่อนจะผันตัวไปรับบทนางร้ายอย่างเต็มตัว และไม่รับบทเป็นคนดีอีกเลย ปัจจุบันสาวเมย์อาจจะห่างหายไปจากหน้าจอละครด้วย อาจเป็นเพราะด้วยนักแสดงหน้าใหม่ที่เกิดขึ้นมากมาย โดยในตอนนี้สาวเมย์ได้ผันตัวมาทำงานด้านจิตอาสาช่วยเหลือสังคม เป็นอาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึง เรียกได้ว่าทั้งสวยและจิตใจดีมากๆ หลายคนอาจจะเคยเห็นสาวเมย์ในละครต่างๆ แต่วันนี้ทางเราจะพาไปส่องสาวเมย์ในบทบาทของอาสา จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลย ห่างหายไปจากวงการบันเทิงนานทีเดียว สำหรับนักแสดงสาวสวยของช่องเจ็ด เมย์ บัณฑิตา แฟนๆหลายคนคงจะคิดถึงเธอมากๆ เธอเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความสามารถเล่นละครได้สมบทบาทจนทำให้แฟนคลับติดใจในการแสดงของเธอกันเป็นจำนวนมาก และอยากให้เธอกลับมาเล่นละครให้ได้ดูกันอีกสักครั้ง ซึ่งหลังจากที่เธอห่างหายจากวงการบันเทิงไปนาน เธอก็ได้ผันตัวไปเป็นจิตอาสา เธอทำมานานกว่า หก ปีแล้ว เรียกว่าทั้งสวยทั้งมีจิตใจที่ดี จะไม่ให้แฟนๆหลงรักได้ไง และปัจจุบันนี้เธอก็สวยขึ้นมากเลยทีเดียว สวยแบบว่าหนุ่มๆต้องหันมามองกันเลยค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูภาพปัจจุบันของเธอกัน ว่าจะสวยขนาดไหนและเปลี่ยนไปมากขนาดไหน ไปดูเลย ต้องบอกเลยว่าทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อสังคม ถึงขนาดไปอบรมหลักสูตรเวชกิจฉุกเฉิน First Responder ซึ่งเป็นหลักสูตรสำหรับเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครอาสากู้ภัย จนได้รับประกาศนียบัตรการช่วยเหลือคนมาแล้ว สำหรับอดีตนางเอกน้ำใจงาม เมย์ บัณฑิตา ฐานวิเศษ ที่ไม่ใช่แค่เห็นสวยๆกับความสามารถการแสดงทางหน้าจอเท่านั้น แต่เบื้องหลังเธอยังอุทิศตนเองทำงานเพื่อสังคมอีกด้วย นอกจากความสามารถทางการแสดงที่สามารถเล่นได้หลากหลายบทบาท แต่นอกจอแล้ว นักแสดงสาวเมย์ยังทำงานเพื่อสังคม ด้านการเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยของมูลนิธิปอเต็กตึง ที่ช่วยเหลือคนเจ็บจากอุบัติเหตุ แบกคนเจ็บ แบกโลงศพ หรืออำนวยความสะดวกในงานสำคัญต่างๆมาแล้ว